เขาเดินมาแล้วเขาถามว่า มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดนัดจ้า ใช่ไหมแม่
โอ้ร้อนเหมือนเมืองไทยเลย
วันนี้ร้อนมาก ตลาดทำไมต้องพามาตลาดนัดด้วยตลาดนัดมันมีความสำคัญยังไงในอเมริกา ลองคิดดูนะว่า <laughs> เราคิดดูนะว่าเราผ่านหน้าหนาวกันมากี่เดือนก็ไม่รู้ การที่อยู่ที่อากาศมันร้อนขึ้นมาเนี่ย แล้วเขามีตลาดออกตลาดอ่ะมันไม่ได้สามารถมีได้ทุกฤดู มันก็จะมีได้เฉพาะฤดูร้อน เพราะว่า vendor ที่เขาออกมาอย่างเงี้ย ก็หนาวก็ไม่ไหว แล้วพอฤดูร้อนอ่ะมีแค่ 3 เดือน เราก็เลยจะมีตลาดนัดกันอย่างนี้ มันก็เลยเป็นอะไรที่เราไม่ได้มีตลอดทั้งปีเหมือนที่เมืองไทย ทุกคนก็เลยตื่นเต้นกับการที่จะได้มาซื้ออาหารแบบว่า ซื้อแล้วก็เดินกินอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นแบบว่า food festival แล้วตอนนี้ตลาดนัดที่เราอยู่นะคะ มีชื่อว่า SMORGASBURG
อยู่แถวไหน Brooklyn
ใช่ SMORGASBURG มีทั้งหมด 4 location มีที่นิวเจอร์ซีย์ มีที่ Brooklyn มีที่ Wall Street Brooklyn มี 2 สาขา ตอนนี้เราอยู่สาขาวิลเลียมเบิร์ก เพราะว่าสาขาเนี้ยมันอยู่ติดน้ำแล้วมันก็เห็นวิวแมนฮัตตันด้วย แล้วก็เห็นตึก Empire State แล้วก็แบบว่าเป็นที่นั่งน่าน่ารักน่ารักมากเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองนิวยอร์กซิตี้ใช่ไหม
โอ้ยดูวิว
ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีความ diversity ก็มีความหลากหลายของเชื้อชาติมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย เพราะฉะนั้นภารกิจในวันนี้เราจะทำอะไรกันรู้ไหมคุณจิรวดีเราจะทำอะไรกันรู้ไหม เราจะไปกินอาหารให้มันแตกต่างกันในทุกๆเชื้อชาติเนาะ เช่นอาหาร Brazilian อาหารอาร์เจนตินา อาหาร Japanese
อ๋ออาหารไทย
อาหารไทยเมื่อกี้ I เดินดูแล้วยังไม่เห็นสักร้านเลยเห็นนี่
เนี่ยมีแต่พวกหนุ่มสาว
ใช่ตรงนี้วิลเลียมเบิร์กจะเป็นแบบว่า neighborhood หนุ่มสาวใช่
หนุ่มสาว วัยแม่นี่แหละลูก
I ก็ถึงเลือกมาที่นี่ไงเพราะ I ชอบ ร้านดังๆแถวยาวทุกร้านเลย เมื่อกี้แอบเห็นยากิโทริเราไปเริ่มกันที่ Japanese ดีกว่าไปกินยากิโทริกันดีกว่าปะเขามีห้องน้ำก็มีที่เช็ดมือให้ด้วยตรงเนี้ยเมื่อกี้ I เห็นอยู่ถือว่าจัดการดีเนาะแล้วก็มีที่นั่งด้วยสำหรับคนที่อยากซื้อแล้วก็ไปนั่งนะไม่ต้องห่วงเลยว่าจะต้องซื้อแล้วก็ไม่มีที่นั่งนี่เราก็อยู่กันที่ร้านยากิโทรินะคะ ข้างหลังคือร้านยากิโทรินะคะ เมื่อกี้สั่งไอ้ beef skewer pork skewer chicken skewer แล้วก็ทาโกยากิ skewer เนาะ อันนี้ก็เริ่มต้นกันด้วยทวีปเราก่อน เริ่มต้นด้วยอาหารญี่ปุ่นก่อน เมื่อกี้มันมีราเมงด้วย แต่จะกินราเมงมันก็ร้อนเกินไปไหมกินยากิโทริก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่ไหวแล้วหิวมากเลย Thank you. Wow, looks so nice. ไอ้ bonito flake มันปิวอะ bonito มันเป็นแบบว่ามันเป็น flake ทูน่าแห้ง อันนี้นะคะเป็น short rib ใช่ไหมร้อนระวังไม้จิ้มปาก อร่อยไหม เดี๋ยวลองกินไก่บ้างเพราะว่ายากิโทริจริงๆเขาก็เน้นไก่ด้วยนะไก่อร่อยไก่นุ่มไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวอร่อยไก่อร่อยกว่าเนื้ออีก นะคะเราก็จะขอไปอยู่ในทวีปเดิมก่อนเราจะไปกินซาลาเปาหน้าเปิดของประเทศจีนกันพร้อมหรือยังไปเร็วไปกินซาลาเปาดีกว่าไปทางนี้ คนเยอะจังเลยไปไม่ถูกแล้ว
Thank you. Hey, you too. Thank you.
เขาให้มาเป็น number แหละนี่ได้ number 344 แล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะเรียกเราเขามีออเดอร์ตั้งเขามี option ให้ตั้งเยอะเลยนะมี pork ใช่ไหมมีหมูมีเป็ด นี่แหละอ่านเอง <laughs> เย้ อันนี้มันฝั่งอยู่ที่มันเป็นเป็ดมาน่ากินเนาะเป็ดปักกิ่งอ่ะหนังกรอบๆจ้า อร่อยอ่ะมันเป็นซาลาเปาไม่ใช่เหมือนซาลาเปาบ้านเรานะซาลาเปาบ้านเราที่นี่ก็มีขายนะคะที่ไชน่าทาวน์แต่อันนี้เป็นซาลาเปาแบบว่าเขาเรียกว่าเบาเป็นหน้าเปิดแบบเนี้ยแล้วก็มีไส้เนาะตอนที่ไออยู่เมืองไทยไอไม่เคยกินเพิ่งมาเคยกินที่เนี่ยแหละแล้วก็กลายเป็นว่าชอบซาลาเปาแบบนี้มากกว่าแบบเดิมๆที่เราเคยกินที่เมืองไทยตามรถเข็นตามเซเว่นกลายเป็นชอบแบบนี้แม่ลองไหมลองหน่อยเนาะ
อืมนุ่ม
ปากเปื้อนหมดเลยเนี่ยไม่เป็นไรเพราะต่อจากนี้เราจะเปลี่ยนทวีปไปอเมริกาใต้กันเราไปเจอกันที่ประเทศบราซิลป่ะ
ไม่เป็นไร
เห็นธงไหมเห็นธง Brazilian ไหมอาหารบราซิลที่เราจะไปกินนะคะชื่อว่าโคชินยาเขาจะเป็นคล้ายๆแบบว่าเหมือนว่าถ้าเป็นบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกะหรี่ปั๊บถ้าเป็นของจีนก็คือจะเป็นแบบว่าพวกขนมจีบก็คือเป็นแป้งห่อด้วยไส้ไก่ไส้อะไรอย่างเงี้ยแต่แป้งที่นี่เขาจะใช้เป็นแป้งโดเขามีมากกว่าไส้ไก่ด้วยเขามีไส้แบบว่าไส้อะไรหลากหลายเลยเป็นครั้งแรกที่จะได้กินโคชิน่าเพราะเห็นมานานแล้วว่าอยู่ใน Brazilian cuisine แล้วก็เป็นอาหารที่แบบเป็น snack ของคนบราซิลเนาะที่แบบว่าค่อนข้างโด่งดังเราไปลองกันดีกว่าปะ Thank you เราเอามา3ไส้นะคะจะมีไส้ชีสมีมาการิต้าแล้วก็มี chicken เดี๋ยวดูว่าแม่ได้ไส้อะไร
อืมอืม
แม่ได้ไส้อันนี้น่าจะเป็น
แม่ชอบอันนี้อร่อย
มาการิต้า
อร่อยมาก
ตาเรามาลองกันบ้างว่าเราจะได้ไส้อะไร ได้ไส้ชีสไส้ไก่มันเป็นไส้แบบว่า original อร่อยไหม อร่อยเนาะรสชาติเหมือนกะหรี่ปั๊บไหมไม่เหมือนเนาะมันไม่มีกลิ่นความเป็นเคอรี่ใช่ไหม
คล้ายๆแต่ไม่มีเคอรี่
แต่ชอบแป้งข้างบนมันเหมือนกินโดนัทผสมกับอาหารคาวอะ two in one ตอนนี้เราจะไม่กินของคาวกันแล้วค่ะเพราะว่าของคาวมันหกใส่เสื้อแล้วค่ะเราจะพาไปกินของหวานที่ไม่หวานเป็นไอติมที่มีความเผ็ดปะตามไอมาไปกันที่ เม็กซิโกซิตี้ Thank you มันมีชื่ออาอยู่ข้างบนด้วย <laughs> น่ารักนะเหมือนแบบแก้วสตาร์บัคเลย ราคานี้อยู่ที่ราคาทั้งหมด 11 เหรียญนะคะ แล้วเขาก็จะมีช่องให้ทรายทิปเนาะ ถ้าทรายทิปเข้าไปอีกแบบว่า 10%ก็คือเพิ่มมาอีก 1 เหรียญ เหมือนกินไอติมซอเบต์แล้วก็แบบว่ารสมะม่วงแล้วก็ใส่พริกอะใส่ซอสพริกแล้วก็ใส่พริกผงอะอร่อย
เดี๋ยวฟัน
โหยดีอะ
เหมือนมะม่วงจิ้มเกลือ ที่กินแบบ แต่มันมีรสหวานหน่อยๆอร่อยมาก
Yes
กินแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นยังไงคะ ทำไมกินแล้วมันคึกคะเขาใส่อะไรคะ ทำไมกินแล้วมันคึกเขาใส่อะไรคะส่วนที่เป็นไม้นะคะแม่ลองกินไปแล้วแม่บอกว่าอร่อย ให้เขาบอกว่ามันเป็น tamarind นะคะหรือว่าแท่งมะขามนั่นเองเป็นมะขามฮะ โอ้ยมันมีหลอดข้างในอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอายอมแพ้เสียวฟัน แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดหมายสุดท้ายของเราแล้วนะคะนั่นก็คือเครื่องดื่มนั่นเองแล้วร้านเครื่องดื่มเนี่ยที่เรามายืนกันอยู่ริมน้ำไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะว่าแถวยาวขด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 เลยเพราะว่าเป็นร้านที่เครื่องดื่มที่ดังมากเป็นแนวแบบว่า Hawaiian นิดหน่อยคือเขาจะใช้ pineapple ใช้ coconut แล้วก็ใช้ watermelon ในใส่เป็น cup แทนเนาะใส่เป็นถ้วยแทนก็คือสโลแกนของร้านเขาก็คือเป็นร้านที่ไม่ต้องใช้ถ้วย no cups แล้วเพราะว่าเขาใช้ผลไม้จริงๆเป็นถ้วยแทนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าปะ ในที่สุดก็ถึงตาเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะได้สั่งแล้วเขามีให้เลือกแบบว่า mix in ได้เนาะสมมติเราสั่ง watermelon ข้างในก็จะเป็นน้ำ watermelon ใช่ไหม แต่เขาก็มีให้เราเลือกว่าเราจะผสมสตรอเบอรี่ผสมอะไรหรือเปล่าเอ้ยป้ายขายหมดมันร่วงเอามาแปะคืนให้เขาเขาบอก dragon fruit มันหมดแล้ว โอเค ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นไหมจะเอา pineapple หรือจะเอา watermelon
Pineapple
<laughs> แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะหนักมากหนักอ่ะนี่ไงน้ำหวานที่เขาใส่ไปให้สับปะรดมันใส่กับบลูเบอรี่แล้ว watermelon มันใส่อุ้ยแม่มือไอสั่นแล้วอะหนักอ่ะ watermelon หนักมากอ่ะ <laughs> เขาถามว่ามันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอไอกินแล้วก็ทำท่า เขาเดินมาแล้วเขาถามว่า มันดีขนาดนั้นเลยเหรอดีมันสดชื่นอ่ะไอ้พายแอปเปิลมันไม่ค่อยเย็นอ่ะสับปะรดแต่ว่าแตงโมนี่คือเย็นฉ่ำเลยอ่ะ รู้แล้วเราไปริมน้ำกันไหม ไปริมน้ำกันดีกว่าปะ
แน่นอน ไหมคะ
เห็น เป็นนั่งคุยกัน นั่ง cheers cheers cheers
เห็นแสงจันทร์ไหมลูก <laughs> แสงจันทร์ สับปะรดอร่อยจริงๆด้วย
สับปะรดมันไม่เย็นแตงโมเย็นเจี๊ยบเลยกินแตงโมไหม แตงโมเย็นมาก เห็นไหมถ้ามันมีน้ำแข็งมันจะอร่อยกว่านี้